มันแสบร้อนเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย คาบมัน อืมคาบมัน มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะ ร้อน ไม่ร้อน ร้อน เฮ้ยอย่างนั้นไปกินโลบัวลอยดีกว่า เอาอ่างเก็บ เฮ้ยตรงนี้ เธอจะดักเทล อาบน้ำมากินข้าวอิโนสเกะ อิโนสเกะอิโนสเกะ เอาเก้าอี้ ว้า ฮะ อ้า ล็อกล็อกล็อก จอดตรงหน้าดีกว่า โอเค ได้เวลาออกไปข้างนอกชมวิว อะไรเนี่ยอ๋อ ไงเพื่อน เรามากินบัวลอยกันเถอะ เอาสิ เอาสิ ได้เวลาไปกิน อ้า เผ็ดเผ็ดเผ็ด ทำไมบัวลอยบ้านเธอเผ็ด อ้าว ไม่เป็นไร ฉันใส่แค่ บัวลอยแป้งเองนะ อ้าว โอเค อีน้องโซแกะไปนอน เดี๋ยวนี้ โอเคก็ได้ นอนตรงนี้ กินอีโนสเกะ ฉันนอนด้วยสิ ฮะ เฮ้ย ฉันนอนด้วย อย่างนั้นฉันขอนอนกับเธอนะ เป็นสุมๆกันหน่อย อ้าเจ็บ อย่างนั้นฉันไปนอนที่อื่นดีกว่า ขี่รถไปทางอ้าวฉันจะตกภูเขาไฟแล้ว ฉันต้องออกไปข้างนอกบ้างนะวันนี้ วันนี้อากาศดีต้องขับรถสักหน่อย แช่ตู้เย็นไว้ แช่ได้ไหมนะ ปิดก่อนเดี๋ยวคนรู้ ไปนอน อ้าวเจ็บเจ็บช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าวเพื่อน อ้าว